สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ 10 พฤษภาคมปี 2567 ครับวันนี้มีหนึ่งเรื่องครับจากทางด้านของธนาคารออมสินนะครับน่าสนใจทีเดียวนะครับลูกหนี้มีเฮครับออมสินยกหนี้ให้ ปลดหนี้แล้วกว่า 720,000 รายนะครับน่าสนใจครับเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลกันนิดหนึ่งนะครับ ออมสินยกหนี้เพิ่มอีก 90,000 รายครับช่วยลูกหนี้ NPL สินเชื่อโควิด -19 ตามนโยบายรัฐ เพียง 3 เดือนครับมีผู้ที่ได้ปลดหนี้แล้วกว่า 720,000 รายครับมาตรการช่วยเหลือลูกหนี้สถานะ NPL ของโครงการสินเชื่อเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายสำหรับผู้ที่มีอาชีพอิสระ ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 เป็นไปตามมติครม.เมื่อวันที่ 19 นะครับ 2566 โดยช่วยเหลือที่ดำเนินการเพียงครั้งเดียวเท่านั้นเพื่อป้องกันไม่ให้เสียวินัยทางการเงินครับ นายวิทัยรัตนกรผู้อำนวยการธนาคารออมสินเปิดเผยว่าตามที่รัฐบาลนะครับผมได้มอบหมายให้ธนาคารออมสินให้ช่วยเหลือลูกหนี้โครงการสินเชื่อเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายสำหรับผู้ที่มีอาชีพอิสระ ที่ได้รับผลกระทบไวรัสโควิด -19 กลุ่มที่ได้รับผลกระทบรุนแรงทำให้ยังไม่สามารถฟื้นฟูและผ่อนชำระหนี้ได้ไหวจนกลายเป็นสถานะเป็นหนี้เสียหรือว่า NPL ซึ่งคณะรัฐมนตรีมีมติเร่งช่วยเหลือลูกหนี้กลุ่มดังกล่าวให้หลุดพ้นสถานะ NPL เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้ลูกหนี้เสียประวัติเครดิตและยังสามารถเข้าถึงแหล่งเงินในระบบได้อีกในอนาคตโดยให้ธนาคารนำงบประมาณชดเชยค่าเสียหายจากหนี้เสียที่รัฐบาลจัดสรร ให้สำหรับโครงการสินเชื่อดังกล่าว มาใช้ชำระหนี้แทนลูกหนี้ ซึ่งเริ่มดำเนินการมาตั้งแต่ไตรมาสที่ 1 ปี 67 ล่าสุดธนาคารได้ดำเนินการเพิ่มเติมอีก 90,000 รายทำให้สามารถช่วยเหลือลูกหนี้แล้วเป็นจำนวนกว่า 720,000 ราย ภายในระยะเวลา 3 เดือนครับตั้งแต่เริ่มมาตรการ ทั้งนี้คาดว่าในไตรมาส 4 ปี 67 จะสามารถช่วยเหลือลูกหนี้เพิ่มเติมอีกกว่า 100,000 ราย เมื่อได้รับจัดสรรงบประมาณเพิ่มเติมจากรัฐบาลครับ อันหนึ่งมาตรการช่วยเหลือลูกหนี้สถานะ NPL ของโครงการสินเชื่อเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายสำหรับผู้ที่มีอาชีพอิสระ ที่ได้รับผลกระทบโควิด -19 เป็นต้นไปตามมติรัฐมนตรีวันที่ 19 ธันวาคมปี 6 ซึ่งเป็นการช่วยเหลือที่ดำเนินการเพียงครั้งเดียวเท่านั้น เพื่อป้องกันไม่ให้เสียวินัยการเงินนะครับโดยรัฐมีนโยบายผลักดันแก้ปัญหาหนี้ประชาชนทุกกลุ่ม ให้ประสบความสำเร็จและยั่งยืนเป็นวาระแห่งชาตินะครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลที่อัปเดตกันที่ช่วยเหลือลูกหนี้นะครับก็เป็นการยกหนี้จากธนาคารออมสินนะครับเพิ่มอีกกว่า 90,000 รายนะครับก็ช่วยเหลือนะในเรื่องของ NPL ก็รวมกว่า 720,000รายในปัจจุบันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นลดภาระหนี้เพื่อป้องกันไม่ให้เสียประวัติเครดิตต่างๆก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกลุ่มนะครับที่เกิดขึ้นสำหรับในเรื่องของรายท่านที่ได้ดำเนินการกู้สินเชื่อโควิด -19 ที่ผ่านมาถ้าเราจำได้นะครับผมภาพประมาณนี้ยังไงก็แล้วแต่นะก็มาจากทางด้านของออมสินแล้วก็อย่าลืมนะฮะในเรื่องของธนาคารอื่นๆนะครับนะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่นะเชียร์กันก็เดี๋ยวลองดูครับนะในเรื่องของการที่ช่วยเหลือลูกหนี้ต่างๆซึ่งก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับผมแต่ว่าก็ต้องกระจายไปให้ทั่วนะครับในเรื่องของการช่วยเหลือสิ่งเหล่านี้นะก็จะเป็นภาพที่นำมาอัปเดตแล้วก็แบ่งปันกันภาพประมาณนี้ครับขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมครับเดี๋ยวไงมีความคืบหน้าอื่นใดเพิ่มเติมก็นำมาพูดคุยอัปเดตแบ่งปันให้กับทุกท่านได้รับทราบแน่นอนครับวันนี้ต้องลำลาไปแล้วครับขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขครับสวัสดีครับ